วตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิภวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธโสถี พระวันตุเต คารวะคารโวโยโทโสโมหะจิตเตนะ พุทธสมิงธัมมัสสมิงสังฆสมิงปาปะกโตมะยากตังโทสังตามนำเสียสิ่งโทษให้กับลูกกับหลานเมื่อนี้ท่านสนานพงษ์อักษรพอเมืองจังหวัดขอให้มีแต่ความสุขความเจริญแผ่วขาดปลอดภัยปราศจากโอยไฟพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้
ฆปูรมีบูชาครั้งที่เจ็ดในครั้งนี้ด้วยกราบเรียนเชิญค่ะ
ของความเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งผมเองภูมิใจมากครับ ในทุกครั้งที่มีโอกาสคว้าไมค์แล้วก็พูดเรื่องความเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ผมจะพูดได้เลยครับว่ากาฬสินธุ์นั้น เรามีสามยุค นะครับ เรามียุคไดโนเสาร์เต่าล้านปี นะครับนั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่มีซากไดโนเสาร์นอนทับถมอย่างสมบูรณ์ที่สุดน่าจะในเอเชีย ด้วยซ้ำไป นะครับนั่นก็คือยุคร้อยล้านปีของจังหวัดกาฬสินธุ์ ยุคถัดมานะครับก็ยุคที่พวกเรานั่งกันอยู่บริเวณนี้ นั่นก็คือในยุคของอาณาจักรทวารวดี นะครับเพราะจากประวัติศาสตร์องค์พระธาตุยาคู ที่เป็นศูนย์รวมใจของพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นั้น ทราบนะครับว่า สร้างในสมัยหรืออยู่ในยุคทวารวดีอาจจะเป็นช่วงของ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่พันหกร้อย ปี นะครับนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจ ของพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และอีกยุคหนึ่งนะครับก็คือยุคจังหวัดกาฬสินธุ์ก่อกำเนิดสมัย ท้าว นะครับหรือพญาชัยสุนทรเจ้าสมพมิตร นะครับผมก็บวกแล้วคูณหารมาแล้ว เป็นเวลาเทียบเท่านะครับเพราะ เจ้าเมืองกาฬสินธุ์ยุคนั้นท่าน นำกาน้ำและดาบไปสวามิภักดิ์ต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มหาราชในหลวงรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์ จักรี นับเวลาแล้วกรุงรัตนโกสินทร์ตอนนี้สองร้อยสามสิบเก้าปี นะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นส่วนแรกที่อยากจะเรียนให้สื่อมวลชนท่านผู้ฟังทางบ้านพวกเราที่อยู่ตรงนี้ได้รับทราบ ซึ่งเข้าใจว่าในส่วนหนึ่งก็ทราบกันอยู่แล้ว ในส่วนถัดมานะครับก็อย่างที่เรียนว่าวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่มี พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย นะครับ แล้วก็พระสงฆ์ทุกรูปนะครับก็เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระพุทธเจ้าทรงผนวดให้บวชให้ นะครับแล้วก็ มาร่วมกันโดยไม่ได้นัดหมาย นะครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ ของชาวพุทธและเป็นวันสำคัญของชาวโลก จังหวัดกาฬสินธุ์เราเรามีองค์พระธาตุยาคูเป็นศูนย์รวมใจและ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับเราก็ทำพิธีสักการะบูชาในวันมาฆบูชาที่องค์พระธาตุยาคูแห่งนี้ ช่วงหลังๆถัดมา เราก็พัฒนาการสักการะบูชาองค์พระธาตุยาคูแห่งนี้ จนจากพี่น้องประชาชนเฉพาะในหมู่บ้านหนองแปนแห่งนี้ ก็เป็นอำเภอกมลาไสยเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ณวันนี้ นะครับงานมาฆบูชาที่องค์พระธาตุยาคูแห่งนี้ไม่ได้มีเฉพาะพวกเราครับ แต่มีพี่น้องทั้งภาคอีสานพี่น้องนักท่องเที่ยวหลากหลาย มากันอยู่เป็นจำนวนมาก นะครับมาสักการะเราก็เลยมีการจัดกิจกรรมมีการจัดงานขึ้นภายใต้ชื่อว่างานมาฆบูรณมีบูชา ทะเลธุงอีสาน นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรม
หนักแล้ว หนักแล้วเนี่ยไม่รู้แบกอะไรมั่ง
ที่เกี่ยวโยงนะครับกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ในในไอผงไอแพดอะไรไม่รู้เต็มเลย
เกี่ยวโยงกับการท่องเที่ยว
โอ้
เกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจและรายได้ ของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ชาวอำเภอกมลาไสย โดยมีองค์พระธาตุยาคูเป็นศูนย์รวมใจของพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ชาวภาคอีสาน เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย มีความสวยงามของ ทะเลธุง นะครับเรามีทั่วไปเราก็มีลำคลอง เราก็มีหนองมีบึง นะครับแล้วก็มีแม่น้ำเปล่าแม่น้ำชี นะครับแต่นั่นก็เป็นสายน้ำแต่สำหรับ นะครับทุงที่เป็น สิ่งที่ ทำขึ้นมาเพื่อสักการะองค์พระธาตุยาคูแห่งนี้ สำหรับที่เราแล้วเราถือว่าเป็นทะเล นะครับถ้าจะเปรียบเป็นมหาสมุทรก็มหาสมุทร นะครับเพราะว่ามีธุงเป็นจำนวนมาก มีความสวยงามมีความโดดเด่นเป็นอัตลักษณ์และที่สำคัญธุงเหล่านี้ เรานำมาประดิษฐานแล้วเป็นการสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจ นะครับทั้งหลายทั้งมวลนั้นก็คงจะเป็นบริบทของงานนะครับมาฆปูรมีบูชา ทะเลธุงอีสานนะครับและก็ หลังจากนี้ พวกเราก็คงจะได้ทราบนะครับว่างานดังกล่าว ที่ผมเกริ่นๆนะครับพูดมาตั้งแต่ร้อยล้านปีจนมาถึงวันนี้เนี่ย นะครับภายในงานสิบวันสิบคืนที่เริ่มตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบหก กุมภาพันธ์ นะครับนับจากวันนี้คงอีกสักสิบวันก็จะเริ่มเข้างานแล้วจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับนอกจากทะเลธุงที่สวยงาม นอกจากความอบอวลไปด้วยบุญกุศลจากการมาสักการะบูชาองค์พระธาตุยาคูสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้ว ภายในงานน่าจะมีสินค้าที่เขาเรียกว่าท็อปโอท็อปโอหรือโอท็อป นะครับก็คงจะไม่ใช่เฉพาะโอท็อปของกมลาไสยของท่านนายอำเภออย่างเดียวแต่ก็คงจะเป็นโอท็อปของทั้งสิบแปดอำเภอ ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในบางปีบางงานเราก็อาจจะเจอโอท็อปของจังหวัดอื่นๆในพื้นที่ภาคอีสานหรือภาคเหนือมาร่วม นะครับจัดจำหน่ายในงานดังกล่าวนะครับดังนั้น ก็คงจะ เรียนเบื้องต้นว่าท่านมางานนี้แล้วนอกจากท่านจะได้บุญ นะครับได้ภาพสวยงาม ได้จับจ่ายซื้อหาแล้ว นะครับผมเข้าใจว่าเราจะได้ความสุขใจ ที่เราได้โอกาสนะครับและเข้าใจว่าในวันดังกล่าวในว่วงวันดังกล่าว นะครับอากาศก็น่าจะเป็นอากาศสบายๆ ท่านอุตุนิยมวิทยาท่านก็มานะครับคงจะยืนยันกับพวกเราได้ว่ามาเดินในงานนี้ สิบแปด องศา นะครับทั้งสิบวันสิบคืน นะครับมีบรรยากาศสวยงาม มีมุมให้ถ่ายรูป มีสิ่งของที่จะจับจ่ายซื้อหาซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์สิ่งที่เป็นความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายอาหารการกินเครื่องใช้ต่างๆมางานเดียวได้ครบทั้งหมดครับ ในรายละเอียดนั้นคงจะได้ ให้ท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้รายงานข่าวหรือจะเป็นผู้แถลงข่าวนะครับคงจะได้พูดให้ทางสื่อมวลชนและคณะผู้ฟังผู้ชมทางบ้านได้รับทราบในลำดับต่อไปขอบคุณมากครับ
กับท้องถิ่น สร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นนโยบายที่ท่านนายก และก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานในจุดนี้ก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และสุดท้ายก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่จะถึง
มาตกแต่งอย่างไร และภายในงานนั้นมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างคะขออนุญาตเรียนถามค่ะค่ะ
ค่ะ เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะมี มีความจำเป็นที่จะต้องมีการบูรณาการกับทุกภาคส่วนก็คืออย่างที่ท่าน โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ท่านได้ให้เมตตา สนับสนุนงบประมาณ ให้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมาดำเนินการนะคะการเพื่อให้เกิดความยิ่งใหญ่เป็นการยกระดับงานเทศกาลของท้องถิ่นในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราไปสู่งานระดับชาติเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะปีนี้เรามีความ มีความยินดีและมีความต้องการอย่างมาก ที่จะให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมชม ความขบวนแห่สักการะพระธาตุนะคะแล้วก็กิจกรรม ชมลำบวงสรวงลำบูชาองค์พระธาตุนางรำกว่า สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน รวมถึงการจัด แสดงศิลปะวัฒนธรรมโปงลางการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน หมอลำวงใหญ่ซึ่งจะมีทั้งคณะ ทั้งสิบวันนะคะก็จะมีนอกนั้นก็จะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของ พื้นบ้าน ที่เป็นเครือข่ายของของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเองนะคะก็จะมามาชมและวันสำคัญอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ การจำหน่าย สินค้าพื้นบ้านพื้นเมืองของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักสานในตลาดโบราณ เงินไทยโบราณของเรานะคะทั้งทั้งสิบแปดหลังแล้วก็การ ผลิตภัณฑ์ชุมชนอื่นๆเครื่องจักสานเครื่องของกินของใช้ต่างๆนะคะนอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรม อื่นๆอีกมากมายที่รอทุกท่านอยู่ก็อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาเที่ยวชมงานทะเลธุงในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ในส่วนของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะคะในการจัดงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายทรัพย์สินนะคะเราก็ได้ประสานงานกับทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความสงบเรียบร้อยรวมถึงในส่วนของอปปลนะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ฝ่ายความมั่นคงนะคะเพื่อจะดูแลนะคะในส่วนของความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการปฐมพยาบาลด้วยนะคะอันนี้เราก็ได้ประสานงานกับทั้งทางโรงพยาบาลกมลาไสยนะคะแล้วก็หน่วยกู้ชีพกู้ภัยนะคะเพื่อสแตนบายจุดต่างๆนะคะในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าในส่วนของการจะต้องได้รับการปฐมพยาบาลสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามายังพื้นที่นะคะสุดท้ายนะคะก็คงจะเป็นในเรื่องของ การจัดรำวงย้อนยุคนะคะ แล้วก็พาแรงนะคะ ซึ่งก็ได้ดำเนินการโดยสภาวัฒนธรรมอำเภอร่วมกับทางทีมงานผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะคะ เพื่อจะสืบสานรักษาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะคะ ร่วมกัน ดำเนินการนะคะ แล้วก็สร้างความสามัคคีนะคะ ในส่วนของพื้นที่อำเภอกมลาไสยนะคะ ทุกอย่างนะคะ เราได้มีการเตรียมการพื้นที่พร้อมนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะ นักท่องเที่ยวประชาชนนะคะ ที่ ต้องการมาท่องเที่ยวในพื้นที่ทะเลธุงนะคะ ในวันมาฆปูรณมีบูชานะคะ พื้นที่อำเภอกมลาไสยเตรียมพร้อมแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นคือ
ที่จริงแล้วกิจกรรมในด้านของการประชาสัมพันธ์หรือว่าการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว ของจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านทุกๆท่านนะครับไม่ว่าท่านจะชมอยู่ในที่นี้หรือว่าผ่านทางไลฟ์สดนะครับ ท่านเห็นว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว มากมายทีเดียวนะครับซึ่งในแต่ละกิจกรรมแต่ละเดือนทาง ประชาสัมพันธ์จังหวัดจะเป็นหน่วยงานที่จะประสาน เรื่องการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้ทราบแล้วก็นำไปขยายผลซึ่งหนึ่งในกิจกรรมนั้นก็คือวันนี้ในเทศกาลมาฆบู ปูรมีบูชาหรือว่าทะเลธุงอีสานของปีหกแปดซึ่งก็ผมเองก็ได้ทราบกิจกรรมนี้มาตลอดผ่านทางทุกวันนี้สื่อ โซเชียลมีเดียมันกระจายไปทั่วนะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองนั้นท่านก็เน้นเสมอว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมที่ส่งเสริมในด้านของกิจกรรมในแต่ละอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอ เราทำอย่างไรจะได้เผยแพร่กิจกรรมนั้นให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ได้มีโอกาสสร้างรายได้ด้วยนอกจากจะทำประชาสัมพันธ์เฉพาะกิจกรรมให้มาท่องเที่ยวเท่านั้นเองนะครับซึ่งในรูปแบบของการประชาสัมพันธ์นั้นทีมงานของประชาสัมพันธ์จังหวัดเองจะเป็นหน่วยหลักในการประสานงานนะครับ ก่อนที่จะมีการจัดกิจกรรมในห้วงของวันที่หกถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับเราก็ได้มีการทำประชาสัมพันธ์ทั้งในรูปแบบของข่าวนะครับเป็นรูปข่าวหรือคลิป สั้นๆนะครับผ่านทางเพจของส่วนราชการต่างๆแล้วก็ของประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับรวมไปถึงที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการผลิตสปอตวิทยุโทรทัศน์ ในการเผยแพร่กิจกรรม ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับที่ทางทีมประชาสัมพันธ์จังหวัดเองได้ลงผ่านเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับก็มียอดวิวค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับรวมถึง ที่สำคัญที่สุดคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ผ่านเพจนั้นส่วนมากก็มาจากต่างจังหวัดก็มีนะครับที่จะอยากจะทราบอยากจะ ชมว่ากิจกรรมของจังหวัดกาฬสินธุ์ในงานมาฆบูชาซึ่งถือว่าเป็นการบูชาพระธาตุยาคูที่โด่งดังมานะครับแล้วก็ทะเลธุงอีสานนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็สำนักงานททท.ของขอนแก่นเขาก็ผลักดันเรื่องนี้รวมทั้งของจังหวัดเรานะครับก็ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะครับก็คือการทำสปอร์ตรวมทั้ง ต่อเนื่องนะครับในกิจกรรมแต่ละวันตั้งแต่วันที่หกไปจนถึงว่า เรามีกิจกรรมอะไรเด่นบ้างนะจะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวอำเภอกมลาไสยเยอะๆเพราะว่านอกจากจะมาที่ พระธาตุยาคูแล้วนะฮะอาจจะแวะไปแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกค่อนข้างเยอะนะครับอย่างของกมลาไสยก็มีชื่อเสียงเยอะมากเลยนะครับในด้านของการส่งเสริมด้านศิลปวัฒนธรรมแล้วก็การส่งเสริมงานมาฆบูชาครับซึ่งในเบื้องต้นนี้ก็คงจะฝากนะครับทางสื่อมวลชนแล้วก็ทุกส่วนราชการนะครับถ้าติดตามรับชมผ่านเพจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดรูปหัวใจนะครับแล้วก็จะได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระจายข่าวต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดที่เขารับ ทราบได้ทราบในจุดของการประชาสัมพันธ์นี้ต่อไปนะครับในเบื้องต้นขอบคุณมากครับ
ค่ะไปค่ะน้องป๊อปครับ
ครับในประเด็นต่อไปนะครับเชื่อว่านะครับพี่น้องประชาชนครับและนักท่องเที่ยวครับที่ได้ฟังผู้ร่วมแถลงข่าวแต่ละท่านนะครับมาถึงจุดนี้นะครับต้องบอกว่าอยากให้ถึงวันที่หก
ใช่ค่ะ
ถึงสิบหกกุมภาพันธ์เร็วๆเลยอยากจะมาเที่ยวแล้วนะครับแต่เมื่อมาเที่ยวแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตื่นเต้น ค่ะ
การอำนวยการนะครับในการรักษาความปลอดภัยและการจราจรภายในงานนะครับมีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับในประเด็นนี้ครับเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทนครินทร์ศรีอัครวิเนศครับรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกมลาไสยได้นำเสนอในประเด็นนี้ครับเรียนเชิญครับ
ใช่ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยและการจัดการจราจรนะครับในงานนะครับ เริ่มที่การรักษาความปลอดภัยนะครับในส่วนของสถานีตำรวจภูธรกมลาไสยนะครับก็มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการนะครับ อยู่บริเวณเรือนโบราณนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอยู่ประจำห้านายนะครับอยู่ประจำอยู่ตลอดนะครับในกรณีที่มีเหตุ หรือมีการขอความช่วยเหลือนะครับสามารถ ไป ที่ตรงศูนย์ปฏิบัติการได้ตลอดเวลานะครับจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ประจำอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ในส่วนการรักษาความปลอดภัยนะครับก็จะมี ในส่วนของร้อยเวรป้องกันปราบปรามนะครับและกำลังอีกสี่นายนะครับจะอยู่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในบริเวณงาน นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์นะครับจะคอยแวะเวียนเข้ามา ในส่วนของเจ้าที่สืบสวนนะครับ จะปฏิบัติหน้าที่โดยเป็นชุดนอกเครื่องแบบนะครับจะปะปน กับคนที่มาร่วมในบริเวณงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดการจราจรนะครับโดยเฉพาะในวันพิธีเปิดนะครับ ทางสถานีตำรวจภูธรกมลาไสยนะครับก็จัดกำลังตำรวจจราจร ทุกนายนะครับ ให้มาอำนวยความสะดวกการจราจรโดยเฉพาะบริเวณทางเข้าที่จอดรถนะครับซึ่งในวันเปิดเนี่ยจะมีปัญหาด้านการจราจรพอสมควร นะครับในส่วนแผนการปฏิบัติงานต่างๆนะครับก็ได้บูรณาการกับทางอำเภอนะครับ ในส่วนของที่รับผิดชอบนะครับในส่วนของสภ.กมลาไสยก็พร้อมปฏิบัติครับ
ในช่วงสุดท้ายจากที่ฟังมาทั้งห้าท่าน อยากจะขออนุญาตท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เคารพค่ะได้ประมวลแล้วก็เชิญชวน มาท่องเที่ยวความยิ่งใหญ่ในการครั้งนี้ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะท่านค่ะ
ท่านก็คงจะได้ทราบไปแล้วนะครับว่างานเราเริ่มตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบหก สิบวันสิบคืน นะครับอย่างที่ผมได้เรียนมาแล้วว่า อบอุ่นอบอวลไปด้วยบุญกุศลอบอวลไปด้วย ทะเลธุงที่สวยงาม นะครับและก็มีสินค้า ที่เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์มีความโดดเด่นของจังหวัดกาฬสินธุ์มากมาย ที่จะนำมา จำหน่ายนะครับดังนั้นผมเข้าใจว่า มาครั้งนี้นะครับได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความประทับใจ ได้ทั้ง ผลิตภัณฑ์ผลผลิตของพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ ไปใช้ นะครับซึ่งปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง นะครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ก็เข้าใจว่า อย่าลืมอย่าพลาดนะครับอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันงานแล้ว นะครับก็อยากจะขอโอกาสนี้ในการเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้าน นะครับได้มา ร่วมงานในวันดังกล่าว นะครับทั้งในช่วงวันที่เป็นวันมาฆะบูชา เราก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของ การเวียนเทียน นะครับในช่วงเย็น นะครับ และในวันอื่นๆในแต่ละวันเราก็มี กิจกรรมทั้งในเรื่องของการแสดง ดนตรีนะครับการแสดงหมอลำ คณะดังๆนะครับ สลับสับเปลี่ยนกับการแสดงของชุมชนต่างๆด้วยนะครับดังนั้น ผมเข้าใจว่า ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านน่าจะไม่พลาด คงจะได้มีการเตรียมการกันแล้ว ฉันจะมาวันไหนผมจะไปวันไหน น่าจะมาสักสามวันหรืออาจจะมาสักสิบวัน นะครับจะมาสักกี่วันกี่วันพวกเราชาวกาฬสินธุ์พร้อมนะครับยินดีต้อนรับ พี่น้องนะครับผู้ที่จะมา สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมที่จะเป็นนักท่องเที่ยวให้พวกเราได้ทำหน้าที่ เป็นผู้ต้อนรับที่ดี นะครับพร้อมที่จะเป็นนักจับจ่ายซื้อหาที่เราจะได้ นำพาสรรพสินค้าต่างๆของจังหวัดกาฬสินธุ์ ให้ท่านได้ หิ้วถือกลับไป ใช้ในชีวิตประจำวันในครอบครัวนะครับทั้งหลายทั้งมวลนั้นก็คงจะอยู่ในช่วงงานตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบ วัน สิบ คืนนะครับก็เรียนคำว่าอย่าลืมอย่าพลาดเรามีนัดเจอกันที่นี่นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็เป็นความเชื่อมั่นอีกหนึ่งความเชื่อมั่นว่า
เชิงปริมาณ
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานค่ะอิ่มตาอิ่มใจ อิ่มบุญและหมู่บ้านจะต้องร่วมด้วยช่วยกันเพื่อการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์แม้ว่าเราจะเป็นเมืองรองน้องป๊อกไข่ค่ะ ค่ะ ชุดต่อไปค่ะน้องแปนค่ะ ทางเทศบาลหนองแปนเชิญค่ะเชิญค่ะด่วนเลยนะคะด่วนเลยค่ะเชิญค่ะ และเพลงที่สามกลับมาเชิญเที่ยวฮัก อ่า โอเคค่ะค่ะเป็นการอ้อนนางฟ้าหยาดพัทบัวเครือค่ะดอกบัวเครือค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นลายผ้าอัตลักษณ์ท่านกรมอุตุค่ะ เป็นตัวอย่างให้พี่หน่อยแล้ว เป็นตัวอย่างให้พี่หน่อยอ้อนนางฟ้าหยาด cover dance ค่ะ ทรัพยากร ท่านสถิติ ท่านประชาสัมพันธ์ค่ะผอตรงค่ะเรา เอามาฟ้อนเรียบร้อยแต่ก็ยังมา cover dance อ่าแรงๆหน่อย
เป็นขันงามเข้ามาจีบนาง น้องเอ๋ยลงทางนี้ตามหนุ่มตายเดินสิ่งที่ชายแลตามเข้าไป
ขอตัวอย่างบ่ อ่าผู้ช่วยอุลาขอตัวอย่างค่ะ อ่า ท่านอุลาแล้ว
ลืมอายไก่เฮ็ดให้นางลืมอายลืมอายลืม
ท่านวัฒนธรรมค่ะตัวอย่างหน่อยแล้ว โอ้ โอ้ ท่านนายอำเภอแววตาขาตัวอย่างหน่อยค่ะ โอ้ย อ่าท่าน
อายกายเส
ขอตรงค่ะช่วยแม่หน่อยสิ
กูสั่งลืมดาวพี่น้อยกูหลงรักหอยกันคืออายแถมนึกเสียดายกับปานนั้น
ป้าสั่งนางเบิงเป็นเนาะรางวัลนางรำวันนั้นรำท่าไหนก็ได้บุญ เท่ากัน และใส่ชุดไหนก็ได้บุญเท่ากันนะคะ นักเรียนวันนั้นนักเรียนเยอะมาก ตัวเล็กๆก็จะใส่ชุดนักเรียนมา cover dance ในวันนั้นด้วยค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ และวันนั้นวันซ้อมใหญ่ก็จะเป็นนักร้องร้องสดค่ะนายค่ะ เราเชิญนักร้องกุหลาบแดงบ้านดอนมาร้องสดให้เรา ทั้งวันที่หกและวันที่เจ็ดด้วย เป็นลูกชายของดาวบ้านดอนค่ะ พ่อดาวบ้านดอนเป็นคนแต่งเพลงนี้นะคะ